มาไว้ใจก็มาวะ
ติ๊บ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  ไม่ผ่าน ผ่านลง
ได้หมอได้หมอ หมด
กี่ตัวท้าย
มันยิงสปอยอยู่
ไอ้ควายยิงทุกตัวเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไง ชอบไหมล่ะไอสัตว์กูบอกเลยตาย
รถใคร
ก็แตกก็แตกเอาได้เอาได้
ทำหนึ่งต้องปั๊มอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อยู่หลังคาบ้านอ่ะ
ยิงกูมึงโดนนะเอ้าเอ้า มีตัวเจ็บตัวหนึ่ง ตรงไหนล้มอ่ะชุบชุบมันชุบชุบ ข้างในปะ ตายมึงตายยี่โดนไฟ
ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย
ก่อฟ้าเอ้ยกระตายโอ้โห ไปแล้วเหลือหนึ่ง มามาขึ้นมายืนนั่นละ ไอตี้ฮอลไลซอนนี่ไอตี้เดิมเลยตี้เมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ฮอริซอนจะล้มปะ
เนี่ยลงไปคุยกับลากมะม่วงแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อีกตัวหนึ่งจะล้ม
เหลือน่ะสร้างอายุเดินไปเดินไปสร้าง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วเหลือตัวเดียว อ้าวเฮียนี้ มึงลุกมายิงดีโคยไอ้สัตว์
แต้มฟรีนี่หว่าอยู่
โดนหก
ยอ
อ๋อ
แล้วใครวิ่งออกซ้ายไปอ่ะ
เลสู้เปล่ามึงสู้กูเปล่าสุดนะ ก่อแตกเอ้ยไม่ให้ก่อแตกเฮียก่อแดงกูพูดผิด
ไปทำอะไรกันอ่ะ
เหลือตัวชุบตรงนี้เหลือตัวชุบ เหลือตัวแค่ชุบข้างบนมีอีกตีหนึ่ง
ผมเติมพี่ผมเติม
อ๋อ ที่ศพเอ้ยที่ที่ศพอีกตีหนึ่ง
ตรงไหน
ยิงได้นะยิงได้นะมันโล่ง ส่วนโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอฟไลท์อะไรอ่ะ
เอ้ยยิงไม่โดน
ก็ยิงไม่โดนออกก็แตก
เอ้ยเหลือสามสิบ นี่เราเล่นอะไรกันเนี่ย แล้วกูเล่นอะไรกูเล่นสไนด์สองก็บอกกูเล่นได้ไงวะ โง่ดิ ไปแล้วไอ้ซิ่ง
พี่มาแล้ว
หนึ่ง
อะไรเอ้ยอย่ายิงกูดิกูเลือดน้อยไอ้สัตว์ เฮ้ยบอสเสกยิงจากข้างหลัง
หลังมาหลังมา
หมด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 
หลังหลังตีมา โอ้พี่ตาย
จะน็อกจะน็อกปะเลฟอะเลฟหนึ่งเลย หาเลฟก่อนอะ
ลองโบลองโบเซนติเนลเอ้ยช่วยกูด้วย อ้าวเราจะตายแล้ว
คิวมันจะไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยตลกกว่าเราเนี่ย